สวัสดีครับ ครั้งนี้ผมจะมาอธิบายถึงสิทธิการใช้ประกันอุบัติเหตุในกรณีที่เสียชีวิต ซึ่งในกรณีที่เสียชีวิตแบ่งออกเป็นสองกรณี แต่ครั้งนี้ผมจะมาอธิบายถึงกรณีที่เกิดจากอุบัติเหตุทั่วไป หรือถูกฆาตกรรมก่อนนะครับ ในกรณีที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทั่วไป หรือถูกฆาตกรรมนั้น จะได้เงินค่าคุ้มครองมากสุดถึง หนึ่งแสน บาท แต่ผู้เสียชีวิตจะต้องไม่อยู่ภายใต้ข้อยกเว้นทั่วไป ที่ประกันจะไม่คุ้มครองดังนี้นะครับ หนึ่ง ผู้เสียชีวิตจะต้องไม่อยู่ภายใต้ฤทธิ์สุรา หรือสารเสพติดนะครับ สอง ไม่ใช่การฆ่าตัวตาย พยายามฆ่าตัวตาย หรือการทำร้ายร่างกายตัวเอง สาม การได้รับเชื้อโรค ปรสิต ข้อที่สี่นะครับ การรักษาทางเวชกรรม หรือศัลยกรรม ห้า นะครับ การแท้งลูก ข้อที่หก การรักษาฟัน หรือรักษารากฟัน การเปลี่ยนหรือใส่ฟันปลอม การครอบฟัน ข้อที่เจ็ดนะครับ อาหารเป็นพิษ และข้อที่แปดนะครับ อาการปวดหลัง อันมีสาเหตุมาจากหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนทับเส้นประสาท หากไม่ได้อยู่ในกรณีที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ ก็สามารถเตรียมเอกสารดังต่อไปนี้ได้เลยครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ใบรับเงินค่าสินไหมทดแทน สอง แบบเรียกร้องค่าสินไหมทดแทน ข้อที่สามนะครับ สำเนารายงานบันทึกประจำวันเกี่ยวกับคดี ข้อสี่ ผลตรวจแอลกอฮอล์ในเลือด ข้อที่ห้านะครับ สำเนารายงานชันสูตรพลิกศพหน้าหลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ข้อที่หกนะครับ สำเนาหนังสือรับรองการตายจากโรงพยาบาล ข้อที่เจ็ดนะครับ สำเนาใบมรณบัตร ข้อที่แปด สำเนาบัตรประชาชนของผู้เสียชีวิตนะครับ ข้อที่เก้า สำเนาทะเบียนบ้านของผู้เสียชีวิตที่มีตราประทับว่าตาย ข้อที่สิบนะครับ สำเนาบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้าน ข้อที่สิบเอ็ดครับ สำเนาใบมรณบัตร กรณีผู้รับผลประโยชน์เสียชีวิต ข้อที่สิบสองนะครับ สำเนาทะเบียนสมรสหรือใบหย่า กรณีผู้รับผลประโยชน์เป็นสามีหรือภรรยากันนั่นเอง ข้อที่สิบสามครับ หนังสือรับรองจากสถานศึกษาที่แสดงว่าเป็นนักศึกษาหรือบุคลากร ข้อที่สิบสี่ ข้อสุดท้ายนะครับ สำเนาหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้รับผลประโยชน์ เอกสารที่เตรียมทุกฉบับนะครับ ผู้รับผลประโยชน์จำเป็นจะต้องรับรองสำเนาถูกต้อง
ด้วยความปรารถนาดีจากคณะวิทยาการจัดการ